จิ้งจก Gecko Gecko รอกินแมง สองตัวสองตัว Winnie เห็นไหม นี่มันมีสองตัวเลย
Banana Winnie banana นะ Banana โอ้โห อร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ ฮะ โอ้โห อร่อยขนาดนั้นเลย
Zweimal Gecko
จุดนั่นเห็นไหมเห็นไหม
Dreimal สามตัวมันสามตัวสามตัวดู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 สามตัวสามตัว
นี่เอาไม่ต้องเช็ดไม่ต้องเช็ด
เดี๋ยวซื้อไปแปรงฟัน
สามตัวสามตัว
อย่างไร
คิโกะคิเกียม
เอาเลือกฟัง